ฮัลโหลสวัสดีทุกคน วันนี้เรามาอยู่กับเกม Epic Seven กับช่วง Abyss เทพซ่า ซึ่งเราก็มาถึงก้นเหว หลุมนรก หลุมอเวจี Abyss กันแล้วก็คือชั้น หนึ่งร้อยยี่สิบ นั่นเองก็คือเรามาเช็คที่สถิติก่อนเลย ว้าว จะเป็นทีมแบบไหนกันนะ ใช่แล้วทีมชาตินั่นเองไม่มีทีมอื่นแล้ว อยู่ที่ rate เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์เลยกันเลยทีเดียวก็คือแบบใครไม่มีทามารีนอย่าไปผ่านอะไรอย่างนี้กันเลยนะ ก็สู้ๆเข้าไปหามาซะ ตอนนี้ก็มีตู้ในเรื่องแล้วสามารถไปหากันได้ แล้วก็ได้รางวัลเป็นแท่งทองเลยด้วยว้าวแจ่มแมวอะไรเช่นนี้ทีมของเราก็เลยเป็นทีมชาติเลยแล้วกันแล้วยังไงก็ขี้เกียจคิดแล้วที่จริงมันสามารถเอาแลนดี้ได้แต่เราคิดว่าแลนดี้มันไม่ง่ายเท่าทานอกาศทานอกาศเนี่ยง่ายสุดแล้วจากที่เราลงมา แต่คือ บอกว่าถึงจะบอกว่าง่ายสุดแต่มันก็ไม่ใช่ take เดียว ถ้าเกิดว่าเราดวงซวยเกราะไม่แตกหรือว่าติดอะไรหลายๆอย่าง ก็ตีบึ้มได้โอเค แต่ว่ามาที่ทำมันหนึ่งกันก่อนเลย อย่างแรกที่สำคัญเลยคือต้องใส่ resist สองร้อยอันนี้สำคัญมาก ถ้าไม่ resist สองร้อยจะมีโอกาสที่โดน stun lock หรือว่าโดนอะไรหลายๆอย่าง แล้วก็ จะตายก่อนเพื่อนได้นั้นต้อง resist สองร้อยนะ แต่ก็ทำ speed แค่ สองร้อย ก็ได้ แต่ของเรา สองร้อยยี่สิบ เพราะว่ามันของมันดีนะ แล้วก็จะมีเป็นคิตตี้คาริซ่าก็เหมือนเดิม เป๊ะเหมือนกับก่อนหน้านี้ใส่วอลฮอนก็ได้ใส่อันนี้ก็ได้ใส่อะไรก็ได้แล้วแต่แต่ขอให้ให้เร็วๆ แล้วก็ไม่ตายนะ แต่นี่ของเราก็เป็นแหวน def นิดนึง แต่จริงๆ คือถ้าเกิดใครมีแหวนประสิทธิผลนะแล้วใส่ได้นะ เราจะแนะนำเป็นไอ้นี่มากกว่า คือให้ไปใส่เป็นอันนี้พัฒนาการ เพราะ phase สองเราจะสามารถใช้ skill ตีหมู่ได้ แต่ว่าเราคิดว่ามันมันไม่จำเป็นยกเว้นแต่ว่าเราจะเล่นแลนดี้อ่ะ เพราะถ้าเกิดเล่นแลนดี้ต้องใช้เนี่ยพัฒนาการลูกน้องไว้ เพื่อให้เราแลนดี้กด skill ulti ตีหมู่แล้วลูกน้องจะไม่ดัน turn แต่ถ้าเล่นทารานอกาศแล้วว่าอันนี้ก็ได้ไม่มีปัญหา แล้วก็จะได้ไม่ต้องไปแปะ debuff เสี่ยง สิบห้าเปอร์เซ็นต์อะไรด้วย มันก็ดีกว่านะ แล้วก็จะมีเป็นทานอกาศของเราเหมือนเดิมเป๊ะๆใส่ symbol เพราะว่าบอสตัวแรกเป็นธาตุไม้ดังนั้นใส่ symbol ไปจะช่วยให้ตีโดนมากขึ้น แล้วก็จะมีเป็นลาดเหมือนเดิม อืม เหมือนเดิม แต่จริงๆก็คือถ้าเกิดจะมีคิตตี้ได้ใช้จริงๆ ก็คือจะมีตอน ไอ้ของรักอะเดี๋ยวพูดถึงของรักอีกรอบก่อนก็คือ มันจะมีจังหวะหนึ่งที่เราต้องหลบ buff บอสนั่นน่ะคือต้องกด skill หมู่รวมถึงทามารีนด้วยทำให้อาจจะต้องใช้อันนั้น แต่ว่าเราคิดว่า คงไม่ต่างกันเท่าไหร่ดังนั้นช่างมันแล้วกันเอาเป็นว่าถ้ามันลูกน้องดัน turn นิดหน่อย คงจะไม่มีปัญหาอะไร ละมั้งโอเคปะไปดูกันเลย ACK Game Topup Center รับเติมเกมราคาถูกปลอดภัย เติมไว ร้อยเปอร์เซ็นต์ร้านรับเติมเกม Epic Seven ด้วยนะ ถูกกว่าเติมเองแน่นอน เทคนิคของเราคือบอสตัวแรกยัดไปเลย ยัดบอสตัวแรกไปเลย ตัวนี้เหมือนว่าจะห้ามตีหมู่ด้วย แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราไม่มี buff เวลาถูกตีนะบอสจะดัน turn แล้วก็ถ้าเกิดเป้าหมายไม่มี buff จะโดนติด critical เสมอด้วย ดังนั้นก็ไปหา buff มาซะ ซึ่งนี่คือ buff ของเราป้าบเรียบร้อยมี buff แล้วสองตัวนี้ช่างมันอ่าต่อมาก็รู้สึกว่า ถ้าเราจะไม่ผิดเหมือนว่าต้องกด skill สามก่อน เพราะว่ามันจะใช้ใช้ skill นี้ แล้ว skill นี้มันแรง ค่อนข้างแรง แต่เราจะไม่ได้ว่าถ้าตีหมู่จะโดนอะไร น่าจะเป็นลูกน้องดัน turn เฉยๆมั้ง เดี๋ยวขอดูก่อนนะว่าเป็นยังไง โอเค ลูกน้องดัน turn มา นิดหน่อย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์คร่าวๆโอ้เดี๋ยวนี้ก็คือบอกแยกเลย สิบห้าเปอร์เซ็นต์
I...
อ่าอ่า buff ดาบนิดหน่อย duo attack
I think I'm going to faint.
สุดไอ้นี่ก็ตาบอดแล้วก็เจาะเกาะหมุน spin อย่างโหด โอเค โอเค โอเคฮิว
Go away.
ปะชื่นใจ ปุ้ง ปับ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  อ่าตบธรรมดาไม่เจ็บเท่าไหร่ มันจะเจ็บตอนที่มัน spin อ่ะเดี๋ยวมันจะมีฉากที่มัน spin นั่นแหละ
I'll do what I want.
<laughs> ร้องแน่นอน
Meow. Here. Meow.
ที่จริงเหมือนจะไม่ผิดว่าตรงนี้เราน่าจะกด skill กด skill ของคิตตี้ให้มันล้าง buff ดาบออกนะ แต่จริงๆไม่ต้องก็ได้มั้ง เราว่าไม่ค่อย
You can't close your eyes.
ไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่
Destroying everything?
โอเคตีบอสไปก่อน
Meow meow. Annoying. Meow.
ตีบอสไปผลักบอสไปด้วยไปไกลๆอ่าตัวนี้ผลักได้ คือชั้นตั้งแต่ร้อยสิบเอ็ดถึงร้อยยี่สิบมานี่ก็คือทุกตัว resist หนึ่งร้อยเหมือนกันเหมือนกันหมดเลย อ่า อ่าตีมา อ่าอ่าตีมาทำดีมีฮิวใหญ่ไม่ต้องห่วง
I'm scared.
อ่าชื่นใจแล้วก็คิตตี้ตีดุงดัน
Go away.
turn
I'll do what I want.
สักหน่อย
Meow. Is it time for me, meow?
เดี๋ยวเราเก็บ soul แค่นี้พอ แล้วเราก็จะใช้ soul rush รัวๆเลย เพราะเราไม่ค่อยมั่นใจใน phase แรกแล้วก็ phase สุดท้ายว่า มันจะบึ้มตอนไหน ดังนั้นเพื่อความปลอดภัยดังนั้นเราจะ ใช้ skill rush ตลอดเวลาเลย
Should we get started?
แล้วก็ถ้าเกิดเราไม่มี skill ถ้าไม่มี buff อย่าตีบอสนะ เออ ไม่งั้นมันจะดัน turn อย่างที่เราบอกไป โอ้
I... I think I'm going to faint.
ว้าว อ่าแล้วทำไมจบตีประสานถึงเว้นสามบรรทัดแบบนี้ <laughs> เกมเป็นไรเนี่ย เกมต้องการความช่วยเหลือไหม ส่ง เอส โอ เอส มาได้นะ โอเค เดี๋ยวเราเปลี่ยนมาคาริซ่าเป็นสายเอฟเฟกต์แล้ว แล้วก็เปลี่ยนของรักเป็นพัฒนาการด้วย มาทุกคน
Will you play with me, meow?
รอบนี้เราจะเปลี่ยนกลยุทธ์ เราจะฆ่า เจ้าหัวเหลืองก่อน
Is it time for me, meow?
เพราะหัวเหลืองมันปวดหัวเหว่ยกับเรามากเกินไปแล้ว ดังนั้นเราจะฆ่าเจ้า ปวดหัวเหว่ยนี้ก่อน
I'll do what I want. Meow, meow.
ตายซะ เจ้า ปวดหัวเหว่ย
If I must fight, this won't be an easy fight.
ตีไป
I'm scared.
อ่าตีมันไป ไม่ buff defense แล้วตีมันอย่างเดียว
Hello?
หัวเหลืองต้องตาย
Attention!
ไปหัวเหลือง เออ โอ้โห มันก็ลูกน้องก็ไม่ถึกนะ <laughs> เอาจริงๆลูกน้องมันไม่ถึกเลยอะ เนี่ยเราตีอีกรอบไอ้หัวเหลืองก็ตายแล้ว เออ เราน่าจะอย่างนี้ตั้งแต่แรก ไม่ใช่ไปทนทนทุกข์กับเจ้าหัวเหลือง เจ้าปัญหา เราจะฆ่าแค่เจ้าหัวเหลืองอย่างเดียว แล้วก็เดี๋ยวตีบอสเลย เพราะสองตัวนี้มันดูเข้าให้ดูมันไม่ได้เป็นปัญหาขนาดนั้นอ่ะ เออ หัวเหลืองเนี่ยเป็นปัญหาสุดๆละสำหรับเรา
You can't close your eyes.
แล้วก็ฮิวสักนิดนึง
Go away.
นะ แล้วเราก็ตี บอส
I'll do what I want.
เลย
Meow meow.
คงจะง่ายขึ้นเพราะไม่มีเจ้าหัวเหลืองที่น่ารำคาญแล้ว อ่ะตีบอสไป
All right,
อ่า
let's do this.
buff โล่ไหม buff โล่ก็ได้
No destiny can stop me!
เพราะมันจะได้ turn อยู่แล้ว ให้มันได้ไปเลยก็ได้กับ buff น่าจะโอเคกว่า อ๋อ เจ้าตัวนี้มันตีหมูมันไม่ไม่เป็นไร มีแค่เจ้าหัวเหลืองที่มันดัน turn โอเค แต่ตัวนี้ โอ้
I'm scared.
ตันเฉยเลย ว้าว
Should we get started?
โอเค
I hope you're ready.
โอเคก่อแตกสวย
This is the start.
เดี๋ยวตีแล้วก็วน turn ไปเรื่อยๆ
Don't give
จากที่เราสังเกตจากรอบที่แล้วมาทามารินสามารถวน turn ทันตอนก่อนบอส ulti
Clarissa wants to play.
ดังนั้นไม่ต้องเป็นห่วง
Attention!
โอเค
I...
โอเคฮิว
I think I'm going to faint.
โอเค ทุกคน healthy มากๆลาถึกโดนตีไม่เป็นไร
You.
อ่า ตีดีเบ็ดไป ลดปัญหาน่าจะในหัวเหลืองตัวเดียวแหละ <laughs> เท่าที่ดูมา พอหัวเหลืองไม่อยู่ทุกอย่างก็ดูค่อนข้างเป็นไปตามแผน
Play with
อ่า แล้วเราก็ทำมารินแปลงร่างในตานี้ แปลงร่างเลย
To my song.
สวยงาม
I'll do my best.
buff สักหน่อย healthy มากๆ แล้วก็
All right,
ตบบอสเลย
let's do this. This won't be an easy fight.
โอเค แล้วก็ตบบอสไปเลย โอเค ตีไม่โดน ตบบอสเลย
Destroying everything. Here. Meow. Too annoying.
สวย
Meow.
แรงมาก เนี่ย ถ้าเกิดทามารินแปลงร่างนะ มันจะ
If I must fight,
ดึงทานอากาศรัวๆเลย
I hope you're ready.
เป็นอะไรที่จังหวะที่ใครๆก็ชอบ โอ้ my god
I'll do what I want.
ใครชอบไม่ชอบไม่รู้ แต่เราชอบมาก
Do your best. Meow.
โอเค ดึงอีก
This is the start.
ดึงเสร็จทามารินดึงอีก ดึงเสร็จลัดดึงต่อ ไม่กอดเราชอบ combo นี้จังเลย
Ladies and gentlemen.
อ่า แต่เราจะไม่เอาลัดดึงนะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาคิตตี้ดึง เพราะว่า จะได้ประหยัด soul ด้วย อ่า แต่เดี๋ยว buff โล่ก่อน
Son of light. Burn!
พอตอนบอสไม่น่าได้ buff พอบอสก็จะมีได้หัวเหลืองเหมือนกัน โอเค โอเค เดี๋ยวให้คิตตี้ดึง ตบบอส น่าจะตายแหละถ้าตีโดนนะ
Clarissa wants to play. Meow. Meow.
โอเค ถ้าตีโดน แปลว่าไม่โดน
Can't close your eyes.
โอเค ทุกคนเลือดเต็มโดน ulti ไม่ตาย คือ ulti มันจะแรงมากเกิดว่าตัวละครเราเลือดน้อย แต่ถ้าเกิดเลือดเราเยอะ มันจะไม่ตาย โอเค เห็นไหมเบาย่อง เบาปะไม่ค่อยเบานะ แต่ก็พอรับมือได้ โอเค เดี๋ยวเรา
We get started?
เราจะไม่ดึงเพราะว่าจะให้คิตตี้มาดึง ถ้าเกิดว่าคิตตี้มัน buff มันจะได้พอดี เวลาเจอบอสมันจะกดล้างได้เลย เพราะตอนบอสเริ่มมาบอสมันจะเป่าหน้าเราสั่นก่อน แต่เราเอา
I'll do what I want.
ให้คิตตี้
Meow.
buff หมดตอนที่บอสตาย ถ้าจังหวะมันได้มันจะดีกว่า
Meow meow.
อ่ะโอเค เจอหน้าสเตทแล้ว เอ้ยยังไม่ตาย เดี๋ยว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 ทำมารินทำมารินทำมาริน
I... I think I'm going to faint.
<laughs> ไม่ตายไม่พอจะตบทำมารินเราตายอีก โอ้ my god
The start. Meow.
ป้อง ไม่ตาย
I'll protect you.
ต้อง soul burn แล้วล่ะเรากลัวไม่ตาย <laughs> เพื่อความชัวร์โอเค เรียบร้อย สเตทมาแล้วในที่สุดก็เจอสเตทก็คือมันจะเป่าเราก่อน แล้วเราก็ มันจะเสก debuff แต่ว่าเราสามารถล้างได้
Destroying everything?
อ่า
Is it time for me, meow?
แล้วเราก็ตีไป แล้วก็เรารู้สึกว่าเราต้องตี critical เพื่อให้
Will you play with me, meow?
ไอ้การกัดกร่อนเนี่ยลดลงนะ ก็คือมันจะเป็นเพิ่มโจมตีลด defense เมื่อถูกโจมตี critical จากการตีเดี่ยวสองครั้ง มันจะลดเป็นระดับที่หนึ่งนะ ก็คือเหมือนกับบอสไอ้พวกที่มันต้องติดคีป้อง โอเค นั่นคือหนึ่งรอบแล้ว อันนี้คือสองรอบ
Be an easy fight.
อ๋อแล้วก็เรื่องสำคัญมาก อันนี้สำคัญสุดยอดเลยนะ
I'm scared.
ทามารีนแปลงร่างแล้วห้ามกด skill สองนะ
Listen
ถ้าแปลงร่างต้องกด skill หนึ่งก่อนแล้วค่อยกดสองแล้ว ก็กดหนึ่งนะ
to my song.
เพราะว่ามันจะมีคำสาปที่บอ
This is my stage.
กว่า ถ้ากด skill ไม่ใช่โจมตีจะล้าง debuff ทั้งหมดแล้วก็เข้าสู่ อันนี้หนึ่งรอบก็คือ ถ้าเรากด skill สองก็ไอ้ skill สามแล้ว skill สองคือ skill สองรอบ มันจะทำให้เราติด stun นะ แล้วมันจะเป็นเรื่องที่ปวดหัวไหวมาก ดังนั้นอย่าลืมว่าเฉพาะแค่ร้อยยี่สิบอย่างเดียว คือไอ้มันใส่ระบบ mechanic เนี้ยมาเพื่อให้มันรู้ว่าทุกคนจะเล่นทามารีนอยู่แล้วไหนๆก็ได้ทามารีนอยู่แล้ว ดักคอมันซะเลย ให้คนที่แบบเคยชินกดสามไปสองติด stun เลยมันจะเสียฟรีนะ แต่ก็คือเกมรู้ทัน และเราก็รู้ทัน ดังนั้นเรากด skill หนึ่ง
Together.
buff อันนี้ก็จะ debuff อันนี้จะหายไป อ่า อะไรอย่างนี้ อ่า แล้วเราก็ตีบอสสักหน่อย
Attention!
skill นี้มันแรงกว่าห้าก่อแตก
Before dishonor!
โอเค อ่ายิงอันนี้มาแล้ว ไม่กอดแรงมาก อ่า เดี๋ยวเรากด skill ล้างไอ้นี่ก่อน
Destroying everything Meow meow too annoying.
เงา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 โอเค ล้างอันนั้นไปแล้ว
If I must fight,
น่าจะหายใจได้โล่งคอมากขึ้น แล้วเราก็ ตีไอ้นี่
I hope you're ready.
ป้อง โอเคทามารีน
Listen to me sing.
heal ได้
Shine free.
มันจะใช้สลับกัน โอ เคทุกคน
I'll do what I want.
healthy ละ
Meow meow meow.
ถ้าเป็นระดับหนึ่งบอสมันจะไม่ดัน turn แล้วก็สามารถลอยบอสได้ฟรีๆลอยบอสไป
Should we get started? Take this!
จะไม่ง่ายๆ ถ้าเกิดเรามี debuff อันนี้ขึ้นอ่ะ อย่ากด skill heal
I'll do my best.
ให้ตีเดี่ยวเอา
Here.
แต่คือมันจะมีแค่ทามารีนตัวเดียวแหละ เพราะว่าคิตตี้มันไม่เป็นไร เพราะมันกดแค่รอบเดียว มันจะไม่มีปัญหา โอ้ my god
This is the start. Meow.
มันมี immune อ่ะ เราต้องล้าง immune ไหม
Meow.
เราว่าเราควรจะล้าง immune อันนั้นทิ้งซะ เพราะมันดูขัดหู ขัดใจเราเหลือเกิน
Clarissa wants to play. I'll blow everything away. Meow.
โอเค ล้าง immune ไปแล้ว เราสามารถตีเพื่อ ก่อแตกได้แล้ว
I'll protect you.
มันจะไวไว กว่าถ้าเกิดเราตีก่อแตกได้
I hope you're ready.
ป้องหนึ่งรอบ
Attention!
สองรอบหาย โอเค แล้วเราก็ ตี
You can't close your eyes.
หิว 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 อย่าหิว อ๋อ แล้วก็สำคัญอีกเรื่อง คือไม่ใช่แค่สามไปสองนะ ถ้าเกิดเรากดสองก่อนแล้วกดแปลงร่างอ่ะ มันก็คือเป็นไม่ใช่โจมตีสองรอบเหมือนกัน ดังนั้นต้องถ้าเกิดเรา turn มันเหลือสอง turn อ่ะ ให้เรากด skill หนึ่งแต่ตอนนี้มันเหลือสี่ turn เราสามารถฮิวอันนี้ได้ ต้องนำอันนี้ให้ดี
Go away.
ดีดีด้วยนะ อ่า โอเค โอเค
This is the start. Meow. Here.
รัดมาทันไหมรัดรัดน่าจะมาไม่ทัน โอ้ทันแฮะ
If I must fight, this won't be an easy fight.
โอเค ตีไป แล้วก็เหมือนว่าจะมี skill นี้ที่มันจะเปลี่ยน buff เป็น debuff อันนี้น่าจะดูโอโอเค แต่ไม่เจ็บมากเท่า ไหร่โอ้
Will you play with me?
my god มันมาอีกแล้ว
Meow?
immune มาอีกแล้ว
Meow meow.
แต่ไม่เป็นไร เราเอาไอ้นี่หน้าบึ้งออกก่อน
I...
แล้วก็
I think I'm going to faint.
turn หน้าน่าจะแปลงร่างได้
Forward march!
อ่ะแปลงร่างได้แล้วทำมาดี ซึ่งก็ทันจังหวะพอดีเป๊ะตีนี่ไปก่อน ป้องอ๋อมันก็ยังดัน turn อยู่ฮะ โอ เค
All right, let's do this.
ไม่เป็นไร ตีตีไป ให้มันเน้นดัน turn ของเรา ป้อง อ่า
I'll do what I want. Meow.
อ่าเนี่ยมันจะเป่าอันนี้แล้ว เป่าอันนี้มันก็คือจะเปลี่ยนจาก นี่ โจมตีศัตรูด้วยปืนใหญ่เลเซอร์ แล้วก็จะมี เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดาบหัก แล้วก็ลดตาบอด ถ้าผู้ใช้มี barrier จะลบล้างไม่สน resist ด้วย อ่า ดังนั้นเราจะยังไม่แปลงร่าง เราจะให้มันยิงเลเซอร์ก่อน เดี๋ยวค่อยล้าง เพราะเดี๋ยวมันจะทำอันนี้ มันจะลบ buff ใช่ไหม อ๋อไม่นี่ เหมือนจะไม่นะ ไอ้ที่เป็นเปลี่ยน debuff น่าจะเป็น skill นี้ ulti อ่า ดังนั้นเราก็
Do your best.
มี immune อยู่มันคงไม่ทำให้เราตาบอด อ่ะเรากดไปเลย
Destroying everything.
โอเค มา
Here. Too annoying.
ป้อง
Meow.
แล้วก็เดี๋ยวให้ทำมันนี้แปลงร่าง
I'm scared.
โอเค
Listen
อย่ากด skill สอง กด skill หนึ่ง อย่าลืมสำคัญมาก
to my song. I will shine.
ๆบอส ulti ได้แล้ว ulti ก็คือ
Move out!
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
Attention!
stun หลังโจมตีทำ damage เพิ่มเติม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเลือด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อ buff ที่มี คือเรายิ่งมี buff เยอะ เรายิ่งงานเข้า โอเค take note ไว้นะ
I'll protect you. I hope you're ready.
เดี๋ยว รู้สึกว่าจะมี
Clarissa wants to play meow meow.
phase อีกทีตอนเป็น phase สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่าจอจะเปลี่ยนเป็นฟอร์ทัสที่ไม่ ไม่
Ladies and gentlemen,
สมประกอบสมบูรณ์
let's
<laughs> อะไรสักอย่าง
shine.
โอเค อ่าตีกันเนี่ย ป้อง
To your positions! If I must fight.
น่าจะเข้า phase ละ เราควร buff โล่ไหมไม่ เราไม่ควร buff โล่ เราว่าเราตีไปเลย
Take this!
ป้อง บอสพิโรดแล้ว จ้าผ่าเรา for all
I'll do what I want.
อืม ไม่เจ็บอย่างที่คิดแฮะ
Meow.
เรานึกว่า skill เมื่อกี้จะเจ็บแบบร้องโอยแล้วก็ตุยเย่ ไม่ แฮะ
Get away!
เพราะปกติเฮ้ยอะไรอย่างนั้นอ่ะลาดใส่ออเรนมันจะตาย แต่นี่
I will shine.
เขาไม่เป็นไร ก็น่าจะไม่ไม่ต้องห่วงอะไร แล้วก็เราลบ buff ให้นั่นออกไปแล้ว กันคีก็น่าจะไม่มีอะไรแล้ว ตอนนี้คือเราตีฟรีได้เลย อ่า
This won't be an easy fight.
เนี่ยตีฟรีเลย ช่วงเก็บเกี่ยว
This is the start.
<laughs> เราบอกเลยจังหวะนี้ ช่วงเก็บเกี่ยว
Meow.
แต่มันมี buff ดาบอะ buff ดาบมาจากไหนอะ
Is it time for me, meow?
เมื่อถูกโจมตีโดยไม่ติด critical ห้าสิบเปอร์เซ็นต์จะ buff ดาบสอง turn แต่จะใช้ได้แค่หนึ่งครั้งต่อหนึ่ง
Will you play with me, meow?
turn เท่านั้น แล้วก็ เมื่อเริ่ม turn จะสะสมโจมตีปั๊บปั๊บปั๊บอันนี้ก็คือเหมือนเดิมนะ อ่า โอเค อันนี้เหมือนเดิม เมื่อผู้ใช้มี buff หลังถูกโจมตีจะมีดัน turn สิบเปอร์เซ็นต์โอ้ อันนี้ไม่ค่อยดีฮะ
Here, now!
เพราะมัน buff ดาบจากเมื่อกี้เอา ก็คืออันนี้เราดวงซวยสินะ
Attention!
You can't close your eyes.
โอเค นี้เรา heal loop เดิม rotation เดิม
Go
กด skill สองแล้ว
away.
skill หนึ่งแล้วแปลงร่าง อ่ะ เราไม่ติด debuff อยู่แล้ว เพราะว่าเราเอฟเฟกต์เยอะ โอ้ my god
If I must fight.
อ๋อ เดี๋ยวก่อนนะ เราไม่ควรตีบอส อย่างแรกเลยไม่ควรตีบอส เราควรจะตีนี่
Yeah.
เพราะเราจะลบ buff บอสก่อน
Destroying everything. I'll blow everything away.
ถ้าบอสไม่มี buff มันโดนตีมันจะไม่ดัน turn อ่า อ่า ลบไม่ออก
I... I think I'm going to faint. Hello?
Need help?
Clarissa wants to play Meow.
อ่ะแผนการของเราเดี๋ยวเราตีลูกน้องก่อน ยาวๆ แล้วเดี๋ยวเราไป ไม่ก็ดาบหักมันดึงทามารีน
I'll protect you.
<laughs> ตอนนี้เราแย่ถึงขนาดนั้นเลย เดี๋ยวเรากด skill สามให้ทีมเราไม่โดนเป่าตายก่อน ตอน นี้เอาถึกๆก่อนนะ
Purifying flame.
โอเค
Burn away the evil.
แต่เราต้องเอาคิตตี้ลบอีกรอบถึงจะตีบอสได้ เอ้ย เอ้ย <laughs> รอดไหมเนี่ย ว้าว
I'm scared.
อ่าลบ buff ไม่ติดอันเดียว ตีบึ้มเลย Oh my god
I'll do what I want.
รู้สึกถ้านอากาศเราไม่แรงเลย
If I must fight,
ทำไมกันนะ
take this!
โอเค เราน่าจะเข้า phase สี่สิบใน ยี่สิบห้า สามสิบ สามสิบห้า สี่สิบ อีกสองหลอด โอเค เข้าแล้ว <laughs> เข้าไปกว่าที่คิด โอเค เข้า phase สี่สิบ เหมือนเมื่อกี้แล้ว แต่จังหวะนี้น่าจะดีกว่าเมื่อกี้หน่อยละมั้ง คิดว่า โอเค คิตตี้ stun แต่ว่าไม่มีปัญหา
Is my stage.
ขอแค่คิตตี้สามารถ ลบ buff ไอ้นี่ออกได้
Ladies and gentlemen, let's
เราก็คิดว่าน่าจะ
shine!
ไม่เป็นปัญหาอะไร
Clarissa wants to play Meow. Do your best.
นะ หรือเราจะรอลบตอนมันมี buff ดาบ ดี อ่านาลบเลยดีกว่า
Destroying everything I'll blow everything away.
โอเค ลบออก แล้วก็ลาด เกาะแตกหน่อยจะดีมาก
Should we get started? I hope you're ready.
คือมันจะมีโอกาสที่มันจะมี buff ดาบอะถ้าเกิด buff ดาบมันไม่ขึ้นน่ะ ถือว่าเราโชคดี แต่มันคือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย ดังนั้นโอกาสที่มันจะติดสูงมาก ถ้าไม่มี buff ดาบเราก็แค่ลบ
I will shine.
buff ดาบนั้นทิ้งซะ โอเค โอเค
Attention!
<laughs> ตั้งนานไม่มา มาตอนที่เราไม่มี skill ตัวไหนลบแล้ว โอ้ my god
Meow. Here, meow.
แต่ไม่เป็นไร คือเราสามารถ อ่าเดี๋ยวเรา
Let's do this.
ตอนนี้สิ่งที่บอสจะทำก็คือบอสจะเป่าเราด้วย skill สอง ซึ่งมันเป็น skill ที่บอกว่า เมื่อผู้ใช้มี buff จะลบทั้งหมดโดยไม่สน resist แต่เราคิดว่าเราสามารถกด skill สาม เพื่อเอาโล่ไหม หรือเราจะช่างมันแล้วตีบอสก่อน หรือเราจะ skill หนึ่งเสี่ยง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วลบ buff บอส ฟังดูดีนี่
Yeah.
ไอ้อาลบไม่ออก
You can't close your eyes.
แต่ไม่เป็นไรเรามีฮิวอยู่ ปิ้ง อ่า ชื่นใจ แต่ว่าเราจะไม่ตีบอส เพราะถ้าเราตีบอสเดี๋ยวตอนนี้บอสดัน turn เป็น
Will you play with me now?
เฮอริเคน เดี๋ยวเรา รอเอาคิตตี้มาลบ buff ตอนที่ไอ้นี่มันลูกน้องมันตีจิ้วจิ้วโอเคนะ
I'll protect you.
โอเคเดี๋ยวเราตีลูกน้องอย่างเดียวเลยตอนนี้ เ พื่อให้
This won't be an easy fight.
เราจะได้ล้างบอสพร้อมกับ buff critical จากไอ้นี่เพราะไอ้เจ้าตัวสีม่วงเนี่ย มันโอ้ไม่มีสีม่วงแฮะ มันเป็นตัวที่มัน buff crit rate ไหน มันไม่มีสีม่วงขึ้น เอาไปว่าให้รู้ไว้ว่าตัวสีม่วงมัน buff crit rate อ่ะ ปิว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  อ่ะ buff crit rate แล้วแต่ว่ายังมีตัวหนึ่งมันยังไม่
Destroying everything?
buff ดังนั้นเดี๋ยวเราวน turn อีกรอบก่อนให้มัน
Meow. Meow.
buff crit rate นะอ่าตีตัวนี้ไป ให้มันตายไปเลย
Clarissa wants to play. Meow. Meow.
ป้อง
I'm scared.
อ่ากด skill หนึ่งเดี๋ยวตาหน้าก็แปลงร่างได้แล้ว
Hello?
โอเคดูโอด้วยดวงดี มากๆอ่าตีนี่ไป
If I must fight, take this!
โอเคอันนี้น่าจะ buff แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวให้คิตตี้ลบ โอเค
This is the start.
ลบ
Meow.
ให้หมด
Meow, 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 meow.
โอเคโอเครอบนี้คิตตี้ทำได้ดี
Attention!
ดีมากคิตตี้ เดี๋ยวให้อาหารแมวโอเคก่อแตกด้วย
Can't close your eyes.
สวยมากๆตอนนี้ทุกอย่างกำลัง
Listen
เป็นไปได้สวย โอเคแล้วเรา ก็
to my song.
หวังว่าบอสจะไม่มี buff
Here.
ดาบขึ้น ว้าว
All right, let's do this.
เมื่อกี้พลาดตรงไหนอันดับแรกเลยเราไม่ soul burn skill หนึ่ง ทั้งที่เรารู้ว่ามันจะ buff ดาบ อ่า ถามว่าบึ้มยัง บึ้มแล้ว เราตีเข้า phase แล้วนะไป ค่ะ เข้า phase สี่สิบเปอร์เซ็นต์
This won't be an easy
รอบที่สอง เอ๊ะยังเหรอ เรานับผิดเหรอ
Forward march!
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยัง สี่สิบเปอร์เซ็นต์
Clarissa wants to play. Meow meow.
โอเค สี่สิบเปอร์เซ็นต์
Destiny
ผ่ามาละ
cannot escape my
เจ็บนิดหน่อยมดกัดทายาหมองเดี๋ยวก็หาย อือหือยาหมองน่าจะอือหือทายาหมองอือหือทายาหมอง
I'll do my best.
โอเค skill สอง
Ladies and gentlemen, let's shine!
แล้วเดี๋ยวเราเอาลัส skill หนึ่งลบ
Should we get started? Yeah.
I'll do what I want.
โอเค
Meow.
อ่า skill สองลบ
Meow, meow, meow.
เงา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 โอเคแล้วเราก็ตีหนึ่งที่
Attention!
buff ดาบไม่ขึ้นหนึ่ง เดี๋ยวพอเราเอาตีนี่ตีนะ buff ดาบจะขึ้นเลย อ่ายังไม่ขึ้นฮะว้าว
Destroying everything? Don't give up.
เหลือเชื่อ
Too annoying.
เดี๋ยวบอสมันจะได้ turn ยังถ้ามันได้ turn เดี๋ยวเราไม่ตีบอสเพราะเดี๋ยวมันจะ
This is the start. Meow.
โอเคบอสอยู่ห้า ห้าสิบเก้าแล้วว่าต่อให้มัน buff ดาบขึ้นเราก็น่าจะวน turn ทัน
Here. Meow.
โอเคตอนนี้ยังไม่มี buff ดาบ
If I must fight,
ตอนนี้
take this!
buff ดาบขึ้นแล้วโอเค buff ดาบมาแล้ว เดี๋ยวเราจะเอาคิตตี้ลบ
March!
ด้วยการเราคิดว่าคิตตี้แซงถ้าเราไม่ตีบอส อ่าเดี๋ยว ให้คิตตี้ลบ
You can't close your eyes. Go away.
soul burn เลยไหม
Clarissa, I'll blow everything away.
เพื่อความ ชัวร์
Meow.
โอเค ลบไอ้นี่ออก
I'll protect you. Yeah!
ไม่ออก
I'll do what I want.
อ่า
Meow.
ค่านี้ก่อน
Meow meow. I'm scared. Yes.
If I must fight, this won't be an easy fight. Move out! Attention! To your positions!
Will you play with me, Meow? Is it time for me, Meow?
เดี๋ยวเรา
I'll do what I want.
เราว่าเราลบ turn หน้าดีกว่า เพราะว่าถ้าเราตีบอสตอนนี้ มันจะมี buff คีจากอันนี้อยู่ เราขอเก็บไว้ลบ turn หน้า ตีนี่เหรอ
Here, meow!
โอเค แล้วเดี๋ยวเราทำมารีน
I...
heal
I think I'm going to faint.
Listen.
To my song,
เพื่อไม่ให้พลาดแบบเขาที่แล้ว
I will shine.
เราจะ soul burn เลย
Here!
เฮ้ยแต่ buff ดาบมันขึ้น แต่เรา soul burn นะรอบนี้ คงไม่ตายใช่ไหม
All right, let's do this.
ได้ยุ <laughs> ดูได้ยุ น่าจะดูได้ยุ
I hope you're ready.
Destroying everything. Meow, meow, meow.
เงี้ยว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  ต้องแฮชแท็กด้วยว่าคาริซ่าเป็นคนพูด
Forward march!
โอเค
This is my stage.
อ่า เดี๋ยวเราฮิวสักหน่อย
Shine free.
Should we get started?
โอเค เราตีบอสไปเลย
Take this!
โอเค buff ดาบมาแล้ว แต่ว่า เรายังมี
Clover so wants to play meow.
เดี๋ยวเราเอานี่ลบ เดี๋ยวเราเอาทามารินลบ
Meow meow.
อืม เอาทามารินลบได้อยู่ ทามารินเรามีเอฟเฟกต์ประมาณหกสิบ
Attention!
คงจะไม่มีปัญหา ใช่ไหมทามาริน
Listen to me sing.
สวย ทามารินนี่แหละ สุดที่ love ของเรา
I'll protect you.
อ่าเดี๋ยวเราลบ immune นั่นก่อน โอเค
This is the start.
แล้วก็ลบอันนี้ต่อ
Meow. Do your best.
ที่เราลบ immune ไม่ใช่อะไรหรอก
Meow.
เพราะเรา soul ไม่พอ skill สอง เราคิดว่าเรายังไม่
I'll do what I want.
ยังไม่สามารถจะจบได้ที่จะกด
Get away.
skill สอง run ทิ้ง เอ้ยเราไม่ออก
You can't close your eyes. G- go away. Will you play with me, Meow?
เราจะเสี่ยงตีเลย หรือว่าจะรอ เราขอเลือกรอ เราไม่เสี่ยงดีกว่ารอบ เพราะว่า
Here, meow.
ตอนนี้มันยังไม่มีอะไรที่จะมีเป็น ปัจจัย ในการบึ้มตี
If I must fight,
เราขอรอดีกว่า
this won't be an easy fight.
รอให้มันผ่านไปก่อนนะ เราขอตีเจ้านี่เป็นการเป็นสนามระบายอารมณ์ก่อน
Forward march!
เพราะเราคิดว่า
I'm scared.
เรารอได้อ่า เดี๋ยวทำลินแปลงร่างอีกรอบน่าจะยัดจบได้ละ เลือดแค่นี้เองนะ อ่า end of all life อ่า แล้วเราก็
Clover so wants to play meow.
ตีอันนี้ให้ตายซะ
Meow meow.
ต่อไปก็
All right, let's do this.
ลบไอ้นี่ก่อน โอเค สวยมาก ลัด ถึงอย่างนี้ เพราะอย่างนี้เขาถึงรู้ว่าเป็นพระเอก เพราะ
Destroying everything.
รัดทำตัวได้
Don't give up.
Too annoying.
ดีมากๆ แล้วเดี๋ยวเราตีนี่ใช่ไหมเดี๋ยวทำมารินแปลงร่างแล้วก็เป่า เป่าบอสปุ๊บ
This is the start.
บอสก็จะโดนลบ
Meow.
buff ดาบออก ถ้าเกิดมันมี buff ดาบ แต่ ตอนนี้ปัญหาคือเกาะไม่แตก
You can't close your eyes.
โอเคเดี๋ยวเราดึงนี่ก่อน
Listen.
To my song. I'll do my best. Here.
ตอนนี้ทุกคนเลือดเยอะคงไม่มีปัญหาอะไรโอเคมีไอ้นี่แล้ว
Attention!
แต่ถามว่าเป็นปัญหาไหม เป็นนะเออเดี๋ยวเราเอาคิตตี้ลบก่อน
Should we get started? Take this!
เราไม่น่ากด Soul Burn เลย
Move out!
Will you play with me, meow?
ลบให้ออกลบให้ออก โอเคโอเคลบออกลบออกอ่าดันเทิร์น
Listen to me sing. Ladies and gentlemen.
ตื้อตื้อเราน่าจะผ่านแล้ว คิดว่าห้าก่อแตก
I'll protect you. I hope you're ready.
โอ้
Forward march!
เจ็บนิดนึงนะ เออเจ็บ
Death
I'll do what I want.
นิดนึงนะ
Meow meow.
เออ The Last Boss วี เอส ยามเฝ้า ทารานอ <laughs> โอเคเสร็จเรียบร้อยแล้วกับชั้นหนึ่งร้อยยี่สิบเจอกันอีกทีหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดซึ่งจะได้เจอไหมคงไม่เจอแต่ว่าเนื่องจากว่าเป็นคลิปสุดท้ายของ Abyss แล้วดังนั้นเราขอไปสุ่มกาชากันเถอะทุกคนเราจะไปสุ่มกาชาด้วยกันซึ่งตอนนี้เราอยากได้ตัวอะไรห้าดาวแสงมืดนะเราอยากได้ฟานมืดเอเลนาแสง
Welcome.
อ่าใครอีกอะ ที่จริงที่เหลือก็ไม่ค่อยซีเรียสแล้วถ้ามีเซอร์เมียแสงก็น่าจะดีนะถ้ามี
Treasure your new connections.
อะไรห้าดาวที่ไม่ซ้ำก็น่าจะดีอย่างน้อยที่สุดก็ขอ อย่างนั้นก็ขอไต่ไอ้อันนั้นแองแสงแองแสง อ่า แองแสงแองแสง
Experience the power of Malachus, the Lord of Fire.
เอ๊ะไม่ซ้ำเหรอ ถามจริงดิงโก้ไม่ซ้ำเหรอ เดี๋ยวเรารีวิวให้คนเองเผื่อคนสุ่มได้ดิงโก้เหมือนเรานะก็คือดิงโก้เป็นตัวละครที่ เหมือนจะเก่งมากๆแต่ว่าเนื่องจากเกิดเหตุอะไรสักอย่างขึ้นมันก็เลยไม่เก่งแต่ถ้าเกิดเราเจอปุ๊บเราแพ้ตลอดเลยแต่ก็ดูมันไม่เก่งอะน่าจะเป็นหนึ่งในล้านที่เราเจอเราเรารับมือไม่ได้ไอ้อย่างนั้นดังนั้นตัวละครใหม่ทุกตัวเราแนะนำว่าล็อกไว้ก่อนแต่ถามว่าปั้นไหม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย